ขณะนี้คุณอยู่กับผม SoLoZ HH นะครับผมนะมาอยู่กันในด่านที่ 2-11 นะในช่วงแรกเราน่าจะติดกันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็ต้องมีพวกพระนะครับผมเอาไว้ตัวล้างหรือว่าตัว buff กันสถานะ เนาะเพราะว่าบอสมันมี stun หมู่นะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวช่วง2 wave แรกเนี่ยเราพยายามใช้แค่ท่าหนึ่งก็พอนะเก็บ skill ต่างๆไว้นะครับผมโอเคผมจังหวะนี้เราถึง wave บอสพอดีนะครับมาดู skill สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับท่า1ตี2ตัวนะผมนะท่า2ตีหมู่แล้วก็ท่า3เนี่ยก็คือ stun หมู่นะสังเกต cooldown ได้นะครับผมนะถ้ามันเขียนว่าเลข1เมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่า turn ต่อไปเนี่ยมัน stun แน่ๆนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องเตรียมมาเนี่ยก็คือมีพระนะครับผมนะน้องแฟนันหรือพระไฟหรือว่าพระแจกอะนะครับผมพระ2ดาวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับผมเนาะอย่างเช่นแฟนันเนี่ยก็จะมี buff immune เดี๋ยวผม skill ไปก่อนทีนึง
This is science, punk! I'm up.
นะผมนี่ถ้า3 immune ก็คือ buff ต้านสถานะแหละนะไม่โดนพวก CC ต่างๆนะครับ ส่วนทีโอก็จะมีท่า2นะครับเวลาเราใช้ skill 3ปุ๊บติด cooldown เนี่ยท่า2มันก็จะล้างแล้วก็ heal หมู่นะครับหรือว่าใช้พระแจกเอวาแต่แรกเลยก็ได้ครับก็จะมี buff กัน damage นะครับเป็นโล่เลือดกัน damage ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือจริงๆเราตีบอสเลยก็ได้ครับผมเนาะ หรือถ้าใครมีตัวตีหมู่อย่างเช่นโนอาหรือแม็กเวลเนี่ยนะครับก็ยัดบอสเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเสาเนี่ยมันก็น่าจะระเบิดไปเองแหละนะครับผม
Proving to be quite useful. I'm up.
แล้วเวลาบอสเลือดต่ำกว่า 60% ปุ๊บมันก็จะเข้าโหมดแบบว่า บ้าคลั่งนะครับผมมันก็จะ buff ตัวเองนะครับ ช่วงนี้เราก็ยัดไปเลยก็ได้ครับผมยัด damage รัวๆไปเลยก็ได้ครับ หรือวิธีสุดท้ายนะครับผมถ้ามันไม่ไหวจริงๆยืมเพื่อนนะครับผมนะยืมเพื่อนเลย ยืมเพื่อนตัว damage แรงๆนะครับผมนะยัดบอสแป๊บเดียวผ่านนะครับไม่ต้องคิดเยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องการเตรียมพร้อมสักนิดหนึ่งนะครับพื้นฐานเราต้องปั้นตัวละครก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าเราไม่ทำของเลยแล้วเราก็แบบไปใส่เลยมันก็จะอันตรายเกินนะครับอย่างน้อยเราควรที่จะอัพเวลให้เต็มซะก่อนนะครับแล้วก็ปลดเลเวลได้ก็ปลดไปนะครับส่วนของนะครับใส่ตามที่ว่ามันแจกมาเลยช่วงแรกๆนะครับใส่ปุ๊บแล้วเราก็ตีบวกสักนิดนึงนะครับ นะพวกของ quest ต่างๆใส่แล้วตีบวกไปเลยนะครับเดี๋ยวเวลาถ้าเราไม่ใช้เราค่อยมาย่อยเอาก็ได้นะครับ ส่วน skill ท่านแรกๆเนี่ยน่าจะยังไม่ได้อัพกันหรอกเนาะ เพราะงั้นเนี่ยก็บริหาร skill ดีๆแล้วกันนะครับ พอเราเตรียมตัวเสร็จแล้วก็เตรียม comp ไปให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะแนะนำเป็น damage 4หรือว่าไม่ก็ damage 3พระ1ก็ได้นะครับในอย่างตอนแรกผมใช้เป็นตัวประมาณนี้นะครับผม นี่เลย ก็คือไม่ได้สนใจ skill chain เลยนะครับผมนะเน้น damage อย่างเดียวเลยใครมี damage ตัวไหนใส่ตัวนั้นไปนะครับหรือใส่ตัวแจกมาก็ได้นะตัวนี้นะครับตัวแจกนี้ก็ดีเหมือนกันมีลดเกราะแล้วก็ตีหมู่นะครับ ปั้นได้นะในช่วงแรกนะครับปั้นไปเลย นะครับผมน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปไหนเพิ่มเติมก็แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ต่างๆด้วยแล้วกันโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมหน้าเยียเบเบ้